สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแกะกล่องกล้องติดหน้ารถกล้องติดรถยนต์ยี่ห้อนี้นะคะ ดูเลยค่ะ รูปลักษณ์นะคะ กล่องก็ดูหรูหราเลยทีเดียว มีอะไรบ้างก็ตามนี้นะคะ ตึ้ง นี่อันนี้ฝั่งหนึ่งเป็นข้อมูลบริษัทนะคะ เห็นกันไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะบอกข้อมูลมาประมาณหนึ่ง ตามนี้นะคะ กล่องด้านในดูหรูหรามากเลยทีเดียว นะคะ ก็ก็แกะดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีตัวกล้องค่ะ นี่นะคะ เมื่อเทียบกับปากกาดินสอละกัน ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือดินสอนะคะ นี่เราไว้ติดหน้ารถนะคะ นี้เมนูหน้าจอด้านข้างก็จะเป็น ตัวเสียบ เอ วี แล้วก็ ยู เอส บี แบบเดิมๆอ้วนๆหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสำหรับใส่ เอช ดี เอ็ม แอล นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆตัวรับประกันแล้วก็ตัวรีเซ็ต นอกจากนี้ในกล่องก็จะมีอะไรมาบ้าง ในกล่องนะคะ เราก็จะมาแกะดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรมาให้บ้าง แต่แน่นอันนี้ขอนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะให้ดูชัดๆ จะมีตัวตั้งแปะกระจก แกะให้ดูเลยนะคะ ตึ้งนึงนี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ตัวแรก อันที่สองเป็นสายต่อ เออ รู้สึกว่าให้มายาวพอสมควรนะคะ อันนี้ เออ สายต่อแบบงออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ข้องอคือ เวลาเราแปะด้านข้างอย่างนี้นะคะ มันก็จะสะดวกยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างบางยี่ห้อเขาจะเป็นสายตรง เวลานั้นมันจะหักนะคะ อย่างนี้ ก็ถือว่าให้มาดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ยู เอส บี กับตัวนี้นะคะ เราจะเอาไว้ถ่ายโอนข้อมูล นอกจากนี้ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ คู่มือก็ เอ่อ วิธีการใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ การแนะนำ นี่นะคะ ก็จะมีภาษาจีนด้วย สองภาษานะคะ อังกฤษกับภาษาจีน ก็ทั้งหมด นี่ก็คือทั้งหมดที่เขาให้มานะคะ ในเจ้าตัวนี้นะคะ เอ่อ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปหาเลือกดูกันได้นะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้นี่เอง ส่วนคลิปถัดไปเราจะทำให้ดูว่าคุณภาพกล้องที่ได้จากการอัดจะเป็นยังไงนะคะ ก็ติดตามได้ใน เพลย์ลิสต์ค่ะ สวัสดีค่ะ